นี่พี่สาว มาดูพี่หมีซิมินดาเห็นไหมคะ โอ้ยเนี่ยจะมีพี่หมีใหญ่ดูสิคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โรบินสันปราจีนบุรีค่ะ พาเด็กๆมาเที่ยวไกลหน่อยนะคะ วันนี้
แม่จ๋าชีมันยูตาเลยอ่ะ
ค่ะพี่สาว
นี่แหละปลูกที่สาม
น้องค่ะน้องมินดาเด็กๆตื่นเต้นกันมากเลยค่ะเนี่ย วันนี้เป็นวันตรุษจีนนะคะ ตรงกับตรุษจีนพอดีนะคะ วันนี้พาเด็กๆมาเที่ยวค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศวันนี้นะ ก็จะแบบคนใส่ชุดจีนเยอะเลยนะตรุษจีนนะคะ นี่มาเที่ยวช่วงเทศกาลพอดีนะคะ ฝากกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะ
ไปที่
พ่อกับน้องมินดาขึ้นบันไดเลื่อนไปก่อนเราแล้วค่ะ นี่พี่สาวให้แม่อุ้มนะคะ ไม่กล้าขึ้นนะ
นี่พี่สาว มาดูพี่หมีซิมินดาเห็นไหมคะ โอ้ยเนี่ยจะมีพี่หมีใหญ่ดูสิคะ
แม่จ๋าพี่สาวเราช่วยกับตุ๊กตาพี่หมี
ใส่กระโปรงด้วยพี่หมี
แค่จับเล่นๆ
ได้ลูกจับได้เล่นค่ะได้ลูก
แต่เอา
นั้นมันเล็กมันก็เลยไม่มี
ไหนคะ น่ารักจังเลยอ่ะโอ้คนละตัวเลยอ่ะดูสิพ่อ คนละสีเลยค่ะดู แล้วไม่มีใครสนใจพี่หมีตัวใหญ่เลยเหรอคะ เนี่ยเขาใส่หมวกน่ารักเชียวพี่สาวดูสิ
เป็นกอง
แค่จับเล่น
<laughs> โอ้โหเยอะมากเลยค่ะเนี่ยพี่กระต่าย <laughs> พี่กระต่ายดูสิดูสิตุ๊กตาเยอะมากเลยอะเชอมีมินดา มินดามินดา โอ้ สับพี่หมีอะพี่หมีมันของมินดาเลยอะ ดูสิเนี่ยพี่หมีมันของมินดาเลยอะ
พี่สาวเอา
เห็นไหมคะ
ชมพู
นี่ น่ารักมากเลย
พู
อ๋อสีชมพูเหรอคะพี่สาวน่ะอ๋อ มินดาวางดีๆนะคะมินดาวางดีๆ ไหนแม่ช่วยแม่ช่วยโอเค วางตรงนี้นะคะโอเค
เอาไปออกจากตัว
เมืองทองธานี ซื้อบัตรด่วนที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสา
นี่เป็นโซนของเล่นนะคะเนี่ย บิดบิดค่ะได้ของรางวัลตกลงมานะนี่ตุ๊กตาน่ารักมากเลยค่ะ โน่นค่ะสามพ่อลูกคือตามไม่ทันเลยนะคะ <laughs> ไปโซนเด็กแล้วค่ะตอนนี้ โหเร็วมากเลยอะเร็วกว่าแม่อีกอะ
เพื่อความสะดวกรวดเร็วไม่ต้องแลกบัตร ท่านสามารถสแกนจ่ายผ่านพร้อมเพย์ที่หน้าร้านได้เลยค่ะ
ชอบไหมคะมินดาชอบไหม พี่สาวชอบไหมจ๊ะโอ้เต็มที่เลยลูก
แล้วเคยเล่นแบบรถไฟอย่างเนี้ย
พี่รถไฟโทมัสค่ะอันนี้พี่รถไฟโทมัส
เพื่อความสะดวกรวดเร็วไม่ต้อง
หนูพี่สาวมาขึ้นเครื่องบินแล้วว่ะ โอ้โหขึ้นเครื่องบินเลยอ่ะ มินดาล่ะ มินดาขับรถต่อ นี่เป็นโซนของเล่นเด็กๆเลยค่ะเนี่ย เด็กนักเรียนนะคะกำลังเลิกเรียนนะคนเยอะเลยค่ะตอนนี้ นานพี่เฌอมีเปลี่ยนอีกแล้ว อันนี้รถคุณตำรวจนี่พี่สาว เนี่ยค่ะรถคุณตำรวจ นี่ police car police car <laughs> โอ้ พี่สาวนี่มันยานอวกาศนี่จ้าเนี่ย เอาไปขึ้นยานกันเลยลูก อามินดาขึ้นยานพร้อมพี่สาว ขึ้นยานกันเรียบร้อยค่ะ พี่สาวนี่มีเปียโนด้วย ไป เปียโนพี่คิตตี้นี่ค่ะนี่พี่สาวเปียโนพี่คิตตี้ โอ้มินดารุนแรงมาก พี่สาวของเราจะตีกลองแล้วค่ะตอนนี้ น้องมินดาขอตีบ้างค่ะ นี่จับตุ๊กตานะเนี่ย ชมมินดาขึ้นรถกับพี่แล้ว <laughs> เดี๋ยวพี่สาวเป็นคนขับเองค่ะอุ้ยเสือมินดาเห็นเสือไหม <laughs> โอ้พี่สาวเป็นคนขับรถเลยเหรอจ๊ะ ปีนปีนบีบแตรเลยนะ ถูกใจเลยค่ะนี่ โอ้กดปุ่มสนุกกันใหญ่ เลี้ยวซ้ายนะจ๊ะอย่าลืมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะจ๊ะพี่สาว มินดาเห็นการ์ตูนช้างไหมคะน่ะเปลี่ยนแล้วเห็นไหมเมื่อกี้ นี่การ์ตูนพี่ช้างมาอีกแล้ว เนี่ยเป็นโซนบ้านของเล่นนะคะนี่ โอ้น่าสนุกมากเลยค่ะเนี่ยถ้าเด็กๆเข้าไปอ่ะ นี่นะคะแบบจะมี โซนทำอาหารนะคะเหมือนบ้านนะคะนี่ แล้วก็เป็นร้านขายของด้านในนะคะ พี่สาวกีตาร์มินดากีตาร์เหมือนของพ่อไง ตอนนี้เราออกมาจากโซนของเล่นเรียบร้อยแล้วนะคะ มีเด็กบ่นอยากกินไอติมค่ะเดี๋ยวแม่ตามหาร้านไอติมก่อนนะ ตอนนี้เราเจอร้านไอศครีมแล้วค่ะเดี๋ยวกินไอศครีม KFC กันค่ะนี่ ระหว่างนั่งรอไอติมค่ะพ่อกำลังไปซื้อให้นะคะ นี่ได้แล้วค่ะ <laughs> พี่สาวได้ช็อกโกแลต มินดา
แม่ไหนอะแม่
อร่อยไหมคะ
ไม่อร่อยอะ
ค่ะ เด็กๆบ่นหิวค่ะ นี่จัด KFC กันเลย นอนกินแล้วน้องมินดา อร่อยไหมจ๊ะเฟรนช์ฟรายน่ะ อร่อยค่ะ
ใช่สิ กินเยอะเลยเนี่ย
พี่สาวหิวข้าวค่ะบ่นหิวข้าว
พออิ่มก็อิ่ม นะ กินไม่ได้ไม่กินจะได้เก็บ
สาว กินเสร็จแล้วก็ไปทิ้งขยะค่ะลูกต้องเก็บต้องเคลียร์โต๊ะนะคะไป โน่นค่ะถังขยะทิ้งได้เลย เก่งมาก ป่ะ
ตัวเบาะหนังนะครับ ตัวนี้จะมีระบบมิสการ์ดให้ด้วยนะครับผมก็คือมันจะระบายความร้อนนะครับสองแถวหน้า เป็นตัวท็อปขับสองของเรานะครับผมตัวนี้ให้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ไฟฟ้านะครับผมตัวนี้ ให้ความพิเศษคือกล้องมอง
นี่รถไฟฟ้านะคะ
ที่ไปกับอลันเล่น
ตัวนี้ไฟ LED ยก แต่ตัวนี้เราแต่งให้ดูเราจะขึ้น
นี่พี่สาวมีเต็นท์มีโต๊ะเก้าอี้แคมปิ้งเหมือนของเราเลยเห็นไหมคะ นี่เหมือนของเราเลยอะ ดูมินดา มาให้แม่ค่ะ มาแล้วให้แม่แล้ว ขอบใจจ้ะขอบใจ
มาให้แม่
เดี๋ยวแม่ถือรอพ่อค่ะตอนนี้พ่อเข้าห้องน้ำนะคะ มินดาวิ่งไปหาพ่อแล้วค่ะนั่น <laughs> เห็นพ่อออกมาจากห้องน้ำค่ะนั่น รอตรงนี้มาลูกมารอกับแม่เร็ว
ไปของแม่ที่นี่
ค่ะ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ก็พาน้องๆมาเปิดหูเปิดตานะฝากกดติดตามน้องๆด้วยนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะพี่สาวบ๊ายบายลูก บ๊ายบาย ค่ะ